สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะวันนี้อยู่ในเกมไมครับ
พี่ต้นพี่ต้นมานี่เร็ว
ใจเย็น โอเคนะซันนี่ อิจิ
อิช
เลดี้ จัตโต อะโฮย
เหี้ยเอาโอ้ยเอาโอ้ยอ่ะเอาโอ้ยอ่ะ เอาโอ้ยอ่ะเอาโอ้ยใครโจรจะซื้ออย่างเงี้ย ฮะ ฮะ ฮะ
พอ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 ไปไปไป
อ่ะต่อ
โอเคซัน นี่อิจิ เลดี้
โอนาจิมิเจนี่จะมีในใจ
ซัน
พอเถอะ
เอาเอาดีๆเถอะ
ตึดตึด
ซัน นี่ เลดี้สตาร์ทเจ้ฮอลา
ที่อะไรกันเนี่ย
พอเถอะ
ไปเถอะไป
ชาตินี้ไม่ได้เปิดหรอกคลิป
ไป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 
เปิดคลิปโอ้
ไปเถอะมี
พอเถอะ
ล่อไปห้าทีละล่อไปห้าทีละ
พอเถอะ พอเถอะพอเถอะ
มามาอันนี้ดีซัน นี่อิจิเลดี้สตาร์ทสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาอยู่
โอนาชิมิ
โอ้ ย
มีเตไต
กูไปเล่นละกูไม่เปิดแม่งละ กูเล่นละ
อาเน
เอาไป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 เริ่มเริ่มเริ่มเปิดคลิป
ยูเมเตริชิไต โซเดโซเน
โดยซอนเล จิคาตา
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาพบกับผม
ประยุทธ์ออกยัง
เดี๋ยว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  ว้าว
หวัด หวัดไม่ดีนะครับ เพราะว่าการไปหวัดนั้นทำให้คุณอดกินของเย็นแล้วต้องกินยาทุย
ใช่ ใช่แล้ว
ไอ้เมื่อไหร่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะออกอ่ะ
โอ้พี่ใจเย็น
ใจเย็นนะ
จะไป
<laughs> ใจเย็นนะ
เนี่ย
เขาอยากจะออกตอนที่เขาอยากจะออกเลย
ก็ขออ่าขอเกริ่นก่อนนะว่าพวกเรานั้น
ลุงตู่อะลุงตู่อะลุงตู่ทำอะไรอยู่ลุงตู่
ทั้งหมดเลยนะครับ
เร็ว
ทำอะไรอยู่
โอ้
เอ้ยเอาลงนี้แล้วก็แท็กพี่ตาเว้ยง่ายๆ เออ
อุ้ย ข้างๆกูเลย
พี่ต้น
ที่อะไรวะ
ไอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็น
พี่บุ๊กเป็นอะไรตาย
มีนาซังโดโมโอฮานิโตะ
เรื่อง เออ
เอ้ยเอ้ยอ่าขอเกริ่นก่อนนะครับทุกคนครับว่าพวกเราทั้งสี่คนก็อีก
ใช่ เดี๋ยวนะ Ballhearza อยู่ on วี ซี
เฮ้ย
ไอ้เบลไม่ได้เกิดนะวันนี้
คืออะไร
มันพูด
อะไรคือวี
ไม่คือ
เกิดมาสี่ห้ารอบแล้ว
ซี
เบล เบลเบลเขาบอกว่าอย่าไว้ใจคนหัวชมพูดาบผ่านต่อหน้าต่อตากูเลย
อะไร
no no no
โน
โอเค คนหัวชมพู
โน ผมผมผมกำลังผมกำลังตามผู้ต้องสงสัยอยู่ครับผมกำลังตามผู้ต้องสงสัยหวังว่าเขาจะไม่หันหลังมาแล้วก็ทำการฆ่าผมแล้วก็กดโหวตเองนะครับ
เอ้ยเจอชมพู no
ผู้ต้องสงสัย
โอเค
เอ้ย
ผู้จ้องสงสัย
เกี่ยวกับสีชมพูอยู่โอ้ทั้งม่วงทั้งชมพูกูไม่ไว้ใจใครเลย
วิ่งหนีวิ่งหนีชิมวิ่ง มึงวิ่งพี่มึงวิ่ง วิ่ง
เออมันมันมัน
วิ่ง
สวัสดีฮะ
มันชื่อไอเนี่ยมันไม่ชื่อไอชมพูอ่อนอะชมพูอ่อนอะ
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
W W I I Z อะ
วิสอลิส
กูว่าแล้ว
เออ นั่นแหละ
วายตายแล
แกจะรอ้
ว
ไม่น่าเลยไม่น่าเล่นเลยโถ่
เออ
ก็
ฆ่ากูเลย
ดูอะไร
นี่แหละสุดยอด
คาซี่
ดูอะไรนี่
คาซี่
เฮ้ย เคได้จ้า อย่าเปิดบุ๊ก
เพื่อตายเลยไม่ใช่ละ
นี่
ยัง อย่าเปิดอย่าเปิดนี่แหละเนียน
เห็นไหมบอล
นี่
ก็มัน
บอล
แหละเนียน
ใช้ท่าไม่ได้มันใช้ท่าไม่ได้
บอลเรา เราเราจอเราจอเขียวเหมือนกันไหมบอลเราจอเขียวกัน
อืมมันใช้ก็ไม่ใช้ท่าไม่ได้อะ
เออเออเออ นี่เราเราเราเงียบไว้บอลเราเงียบไว้เราเรา
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ปรับเอฟ โอ วี เลยละอุ้ย
ตายในต้นเราตายในต้น
เฮ้ยเฮ้ยขอเกิน เฮ้ยจอแรกได้เกินละคือตาย
เอาไม่ใช่
เอ้ยนี่
จู่ๆไว้จู่ๆไว้อุ้ยด้านล่างเราเลย
ล่าเลยบอล บอลด่าเลยบอลบอล
บุ๊ก บุ๊กด้านล่างเราเลยบุ๊ก
ใช่ปะ
โอ้ ไอ้ขี้กูมึงจะเปิดทำไม
ถ้าต้นตายกูก็ตายแล้ววันนี้
ไป
บอล
อยู่คนละมุมดีกว่าเผื่อรอด
โอ้ไอ้เหี้ยได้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 บอลมันต้องข้ามเราเลยนี่หว่ามันต้องข้ามเราเลยนี่หว่า
โก๊สกูอุตส่าห์บอกว่าอย่าพึ่ง กูกำลังจะพูดเลยว่าอย่าพึ่งเปิด
อุ้ย
เปิดต่อหน้าต่อตากูเลย
อุ้ยมันโทรมา
แต่มาถุยอ่ะ
เราตายแน่ต้น
เฮ้ยขอเกินหน่อยนะเอ้ยพี่ต้นอย่าพี่ต้นอย่าไม่ไม่จะเหมือนผมไก่บอล
ต้นจะเปิดต้น
ฮะ
ผมไก่บอลอะผมที่มาในวัดหน้าประตูกูเปิดเปิดประตูเรียบร้อยฮะ
เอ้ย อะไร เอาพี่
เปิดเลย
เฮ้ย
อย่าเปิดเล่น ผมแนะนำอยู่ว่าอย่าเปิดเล่น
ตาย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 
เนี่ย
กูกะจะเปิดกดตีนน่ะแบบเปิดปิดเปิดปิดเปิดเปิดแบบแบบปรื้ดอย่างเงี้ย
บุ๊กเองไม่น่าเปิดเลย
ไม่มันมีคนเปิดเขาเลยปิด
ชะตากรรมเดียวกันสินะ
เขาก็ด้วยเขาก็ด้วยเองเปิดไงเขาเลยปิด
จบละ
เออ
ใครมันจะไปรู้ว่าฆาตกรเป็นคนเปิด เดี๋ยวไปยิส
ดับเบิลยิส
เฮ้ยเดี๋ยวมันดิส
เอ่อก็ห้องส่งภาพดู
สวัสดีบุ๊กทำอะไรอ่ะ
ทำโมไม่นาโถ
สวัสดีโก๊ต ไม่เห็นกูจริงเหรอ
เออ
โก๊ตโก๊ตบุ๊กไม่เห็นกูจริงเหรอ ไม่เห็นกูจริงอ่ะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีใครนะ
ไหนวะ เดี๋ยวได้เห็นนะพี่บุ๊กเดี๋ยวผมพาไปเห็น คืออ่ะเกริ่นก่อนนะครับผมว่าพวกเราทั้งหมดสี่คนนะผมยังเรายังไม่ได้ comeback เลยเลยก็คือ
เอาง่ายๆก็คือไม่ได้ warm นั่นแหละ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ warm เลยแล้วก็อยู่ดีก็นัดกันมา comeback กันสี่คนแล้วก็
เพราะเพราะเพราะมันมีเพราะมันมีคนติดเกมใหม่สองคนนะฮะ
อย่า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 เรียกว่านัดเว้ยเขาเรียกว่า
นัดแบบไม่ได้เรียกหมาย <laughs> นัดโดย
เขาเขาต้องเรียกว่า
นัดโดยเรียกมันหน้าด้านๆเลย
เออกำลังนั่งฟาร์มที่ฟอร์อยู่เลย
ก็
อะไรไม่ใช่
ฉัน เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้ว
ข้าง
แล้ว
มันจะ
หลัง
มันก็เหลือที่หัวใจ
รู้ถึงหัวใจ
เพลงเสีย
แต่เธอจะเป็นเธอเกิด
เพลงดังนั่นอ่ะ
โอ้ชีวิตกูละปวดหัว
แล้วแล้วแล้วห้องมีหกคนเองเหรอ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะก็ <laughs> คลิปนี้มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปอะไรก็ไม่รู้ที่พวกผมได้อัดกันนะครับผมเนาะก็เมื่อสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบายครับผม